เท่านี้มึงก็แปลงร่างไม่ได้แล้วสินะ
เออ เอาคืนมานะ
เอาไว้ชาติหน้าจะให้คืนแล้วกันนะ ตายซะ อะไรอีกเนี่ย
ถอยออกไป จากเพื่อนกูซะ
เอ๋ ยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ วิเศษสุดๆไปเลยละ
นั่นน่ะเหรอ คนที่ชื่อว่านิว
สงสัยจะได้ฆ่าแกอีกคนแล้วละมั้ง เออ หมัดอะไรมันจะหนักขนาดนี้วะเฮ้ยดาบกูหายไปแล้ว
ท่าไม่ดีแล้วสิ
แย่ละ แบบนี้ แบบนี้ตายแน่เลย
ถอยกันก่อนทุกคน
พวกมัน ถอยกันไปแล้วงั้นเหรอ ทุกคน ขอโทษนะ เมื่อกี้มัน ฝันงั้นเหรอ ขอโทษนะเพื่อน เฮ้ย เจ็บหนักกันน่าดูเลยมั้งเนี่ย
นิวซีเขาไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมอ่ะ
ดีขึ้นแล้วหรือไง ถึงได้ออกมาเดินแบบนี้อ่ะ
ก็ฉันเป็นห่วงซีนี่นา
งั้นก็ ฝากไอซีด้วยนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
อืมโอเค
เฮ้ย เอ๊ะ นั่นมัน
ว่าไงคุณเพื่อนรัก
ถ้าจะมาหาเรื่องแล้วก็ ก็เข้ามา
โว้โว้ใจเย็นก่อน ฉันแค่จะมาบอกว่าวันนี้ตอนสองทุ่ม ฉันจะเปลี่ยนทุกคนในเมืองนี้ให้กลายเป็นจามาโตะ และเริ่มแผนการสร้างโลกใบใหม่นี้ด้วยเทพธิดาแห่งการสรรสร้าง แต่ถ้าอยากจะหยุดกูแล้วก็ ก็จงมาแข่งทีม battle กับพวกกูซะ
ก็เอาสิ กูจะเป็นคนจบทุกอย่างเอง
แล้วเจอกันนะ ที่กลางเมืองอะ
ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย
อ้าวฟื้นแล้วเหรอ
นัด เธอ เธอไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมอ่ะ
เขาดีขึ้นแล้วแหละ แผลไม่เป็นอะไรมากแล้ว
งั้นเหรอ
ฟื้นแล้วงั้นเหรอ
เฮ้ย ไอ้นิว แล้วมึงเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็มีแผลนิดหน่อยอ่ะ ไม่ได้อะไรมาก
อ๋อ ดีแล้ว คือว่านิว กูมีเรื่องสำคัญจะบอกกับมึงอะ คือว่ากูในตอนนี้อะไม่สามารถจะต่อสู้ได้แล้วนะเพื่อน กูโดนแย่งเข็มขัดไปแล้ว กูขอโทษจริงๆว่ะ
งั้นเหรอ ไม่เป็นไร เพราะว่าทุกอย่างมันจะจบภายในวันนี้
นี่มึงจะทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า
นี่นายจะไปสู้คนเดียวงั้นเหรอ
แค่กูคนเดียวก็พอแล้ว ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้นิว อย่าเพิ่งไป
เธออย่าเพิ่งลุกสิ
เราไม่อยากให้สองคนนั้นต้องมาเจ็บตัวอีกแล้ว ตัดสินใจได้แล้วหรือยัง ว่าจะทำไงต่อ เออ กูจะเป็นคนฆ่าไอ้นุ้ยเอง งั้นเหรอ ถ้างั้น จงใช้พลังแห่งการสรรสร้าง เปลี่ยนแปลงทุกอย่างซะสิ ที่นี่งั้นเหรอ เริ่มแล้วสินะ ถ้างั้นฮึบแปลงร่าง เอาละฮึบ
Set. Warning. Would you like a custom selection?